โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรง
โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โดยมีนางสาวสิตาศรีบุญชู เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ยึดหลักปรัชญาการศึกษาที่ว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ เมื่อได้รับประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ที่ดี และเหมาะสมในแต่ละบุคคล ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา
แพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมเทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม